น้องๆครับน้องๆเคยถูกการโดนบูลลี่ไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วน้องๆเคยโดนบูลลี่ยังไงบ้างเหรอครับ
ประมาณแบบว่าโดนเรียกแบบว่าอีเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสำหรับน้องๆเนี่ยมีวิธีการแก้ไขปัญหาการถูกบูลลี่ยังไงบ้างเหรอครับ
แบบหนูก็ทำแบบว่าทำเป็นแบบไม่สนใจอะค่ะแบบไม่เอาคำที่เขาพูดบูลลี่เราแบบมาคิดอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ผมจะโดนผมจะโดนเรื่องเกี่ยวกับความสูงนะเพราะผมตัวเล็กก็จะโดนด่าว่าเตี้ยอะไรอย่างงี้บ้าง แต่ก็ไม่สนใจครับเพราะว่า มันเป็นความสูง ส่วนตัวของผมอยู่แล้วอะก็ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเงี้ยก็ เรื่องของเขาถ้าเขาจะ พูดไปครับ
เคยแบบถูกบูลลี่อะไรอย่างนี้บ้างไหม
ถ้าเล่าให้ฟังก็เล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนาะแต่เด็กแบบผมอะมีช่วงที่ผมไปค่ายลูกเสือแล้วแบบ ครั้งที่ผมแบบเคยจำได้นะผมพกผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำ แล้วขากลับอะผ้าเช็ดตัวมันร่วง แล้วครูไปเห็นผมเข้าไง ครูเลยล้อผมว่าไอ้ไส้กรอกดำ เสียใจมากที่ครูเล่านี้ให้กับคนอื่นฟังอะผมรู้สึกอายเป็นช่วงเขินไง
จริงๆ มันไม่ควรจะเป็นการถูกบูลลี่ ควรจะเป็นการแบบว่า พูดด้วยกันโดยตรง การล้อบางทีอาจจะออกแบบไม่ได้บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่บางทีมันทำร้ายความรู้สึกเรา
เราก็จะไม่ไม่ไปบูลลี่คนอื่นก่อนค่ะ เราก็ให้เกียรติคนอื่น ถ้าเราให้เกียรติคนอื่น คนอื่นก็จะให้เกียรติเรา
คำว่าบูลลี่ไม่ใช่แค่การกลั่นแกล้ง แต่เป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งถึงขั้นก่ออาชญากรรมอย่างหนึ่งได้ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน และเราทุกคน โดยเฉพาะนักเรียนและคุณครูสามารถยับยั้งการบูลลี่นี้ได้ เพราะจริงๆแล้วเราทุกคนไม่สมควรที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ โดยที่มีคำกล่าวคาดไว้ว่า Everyone is unique and special just the way they are. เราทุกคนล้วนมีความพิเศษและมีความล้ำ มีความแตกต่างกัน และนี่ก็คือสาเหตุอย่างหนึ่งที่เราทุกคนมีความแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกัน แต่เราอยู่ด้วยกันอย่างสร้างสรรค์ได้ และถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกัน แต่เรามีความศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันนะครับ ถ้าเราหยุดการบูลลี่ภายในโรงเรียนนี้ได้ สังคมไทย ก็จะเกิดความสงบสุข ไม่มีการฆ่าตัวตาย หรือประชากรลดลงนะครับ หยุดเถอะครับ หยุดบูลลี่ภายในโรงเรียน